คือต้องบอกก่อนว่าสตั๊ดหรือว่ารองเท้าฟุตบอลของแบรนด์ ASICS เนี่ยเขาวาง character ไม่เหมือนแบรนด์อื่น ๆ ที่เราคุ้นเคยแบบสาย speed
อืม ใช่
สายคลาสสิกสาย
control
control อะไรแบบนั้นนะครับ
อ๋อ
คือ ASICS เนี่ยตอบโจทย์เรื่องของการใส่สบายซะมากกว่านะครับ
อ๋อ
แล้วก็อีกหนึ่งเทคโนโลยีตัวชูโรงของ DS Light ก็คือเทคโนโลยี Fuel Gel แบบ
บอกเลยว่าเจลเนี่ยเป็นเทคโนโลยีที่ได้รับการรับรองว่ามันรองรับแรงกระแทกได้ดีมากนะครับ คือมีการทดลองที่ออสเตรเลียเลยนะว่า
ครับ
ปล่อยไข่ลงมาจากตึกประมาณ 2 ชั้น 3 ชั้นเนี่ยปล่อยลงไปที่แผ่นเจลที่หนาประมาณนิ้วหนึ่ง
ไม่แตก
ไม่แตก
คนที่เหมาะกับตัว DS Light เนี่ย ผมว่าน่าจะเป็นพวกกองกลาง พวกกองหลัง
อ่า
ที่ต้องการความ stable โกก็ใส่ได้ครับ
แล้วถ้าเป็นรุ่นนี้ครับ DS Light X-Fly Pro 2
ครับผมก็ตอบโจทย์พวกปีก
อืม
พวกริมเส้นทั้งหลาย พวกฟูลแบ็กนะครับ หรือว่ากองหน้าที่ต้องใช้ความเร็วอะไรพวกเนี้ย
Supersports สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง Supersports Review นะครับ วันนี้นะฮะเราจะมารีวิวรองเท้าสตั๊ดบอกเลยว่าหลายคนเนี่ยตั้งตารอคอยมากนะครับ แล้วก็วันนี้อาร์ตไม่ได้มาคนเดียวด้วย มากับนี่เลย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมดิกลวินะครับ
นะครับ ก็
จากเพจ Understud เจอกันอีกแล้ว
ใช่เจอกันอีกแล้วนะครับ ใครยังไม่ไปติดตามเพจ Understud ก็ไปติดตามได้เลยนะครับ
ครับผม
นี่ครับคุณดิ๊กวันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องสตั๊ดจากแบรนด์ประเทศญี่ปุ่นเลยนะครับ ก็คือแบรนด์ ASICS
ถูกต้องครับ อย่างที่คุณอาร์ตบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่คอบอลบ้านเราเนี่ยรอคอย
เป็นยังไงบ้าง อืม เรามาด้วยกันกี่รุ่นครับคุณดิก
ตอนนี้มี 2 รุ่นด้วยกันแต่เดี๋ยวจะทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะครับ
อ่า
แต่ตอนนี้มีอยู่ 2 รุ่นก่อน ซึ่งก็เป็น 2 รุ่นที่ยอดฮิตของทาง ASICS อยู่แล้วนะครับ
อืม ครับ
รุ่นแรก
อืม
ที่จะมาพูดถึงก็คือรุ่น DS Light
อ๋อ
ส่วนอีกรุ่นหนึ่งเนี่ยเป็นรุ่นที่ยกระดับขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งก็คือ
อืม
DS Light X-Fly Pro 2 คือต้องบอกก่อนว่าสตั๊ดหรือว่ารองเท้าฟุตบอลของแบรนด์
โอ้
ASICS เนี่ยเขาวาง character ไม่เหมือนแบรนด์อื่น ๆ ที่เราคุ้นเคยแบบสาย speed
อืม ใช่
สายคลาสสิกสาย
control
control อะไรแบบนั้นนะครับ
อ๋อ
คือ ASICS เนี่ยเขาจะเป็นสายแบบกลางๆ
อืม
คืออาจจะไม่ได้โดดเด่นไปทางไหนซะทีเดียว แต่ว่าเป็นรองเท้าที่ตอบโจทย์เรื่องของการใส่สบายซะมากกว่านะครับ
อ๋อครับให้ผมมองเนี่ยผมให้ความรู้สึกเหมือนแบบพวก Tempo Copa
ประมาณนั้น
นะครับแต่
แต่ยังเป็นหนังแท้เพราะว่าต้องบอกก่อนว่าแบรนด์อื่นๆ
อืม
โดยเฉพาะแบรนด์ยุโรปเนี่ย
อืม
เริ่มจะเปลี่ยนไปใช้วัสดุที่ไม่ใช่หนังแท้แหละ
แต่คือ ASICS ก็ยังเป็นหนังแท้อยู่คงความ
เป็นผสมผสานกัน
อ๋อ
นะฮะเดี๋ยวเราค่อยๆมาไล่เรียงกันไป เริ่มที่ตัว DS Lite ไหม
ได้ตัวแรกก่อนเลยดี กว่า ครับ
อ่ะนี่อยากให้คุณอาร์ตได้จับครับ
ตัวนี้เป็นไงบ้าง
DS Lite นะครับเป็นรุ่น
อืม
Pro Pro ก็คือเหมือนกับถ้าแบรนด์อื่นก็คงเป็น Elite แหละ ก็คือเป็นตัวท็อปนะครับแต่ว่าตัว
อืม
DS Lite ตัวนี้เนี่ยมาในราคาที่ค่อนข้างย่อมเยา
อือฮึ
5,000 นิดๆเท่านั้นเอง
โอ้ 5,000กว่านี้ถ้าเทียบกับแบรนด์พวกทั่วไปก็คือตัวกลางใช่ไหมตัวโปร
ตัวท็อปแล้วนะ เป็นตัวจุดสองอะไรแบบนั้นนะครับ แต่ว่านี่คือตัวท็อป
ตัวท็อป
ได้เป็นหนังจิงโจ้แท้ในส่วนของปลายเท้าด้านหน้า
นะ
ซึ่ง DS Light เนี่ย
อืม
upper เขามีอยู่ 3 ส่วนด้วยกัน
ครับ
อย่างที่บอกไปนะครับ ช่วงหน้าช่วงบริเวณตรงนี้เนี่ย
อืม ครับ
เป็นหนังจิงโจ้แท้
อ่า
นะครับ ซึ่ง feeling ก็ต้องบอกว่านุ่มกำลังดี
อืม
อาจจะไม่นุ่มมากแต่ว่าก็ตาม character เขานะฮะ
ครับผม
ส่วนตรงข้างเท้าด้านนอกนะครับ
ตรงนี้
เป็นผ้า mesh หรือว่าเป็นผ้าถ้าภาษาไทยก็คงเป็นผ้าตะข่าย
ผ้าตะข่าย
อะไรแบบนั้น แล้วก็เคลือบทับอีกทีหนึ่ง
อ่า
ส่วนข้างเท้าด้านในนะครับ
อ๋อ
คือเหมือนกับใกล้เคียงกับหนังแท้เลย เพราะว่าเป็นหนังเทียมนั่นเอง
อ่า อ
เป็น synthetic นะครับ
ื ม
ส่วนด้านในเนี่ยเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์เลยของรองเท้า ASICS
ทำไมฮะ
เขาจะใช้เหมือนแบบเป็นผ้าแบบกำมะหยี่เหมือนกับเป็นหนังกลับอะไรแบบนั้นมันให้
โอ้
feeling ที่ดูพรีเมียมแล้วก็ใส่สบาย แล้วก็อีกหนึ่งเทคโนโลยีตัวชูโรงของ DS Light ก็คือเทคโนโลยี Fuel Gel แบบ
บอกเลยว่าเจลเนี่ยเป็นเทคโนโลยีที่ได้รับการรับรองว่ามันรองรับแรงกระแทกได้ดีมากนะครับคือมีการทดลองที่ออสเตรเลียเลยนะว่า
ครับ
ปล่อยไข่ลงมาจาก ตึกประมาณ2ชั้น3ชั้นเนี่ยปล่อยลงไปที่แผ่นเจลที่หนาประมาณนิ้วหนึ่ง
ไม่แตก
ไม่แตก
ก็ถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่เป็นเทคโนโลยีชูโรงของ ASICS
ใช่
เทคโนโลยีหนึ่งเพราะว่าพวกรองเท้าวิ่งตัวท็อปๆเนี่ยถึงจะมีเทคโนโลยีนี้
อืม ใช่
ซึ่งตัวนี้ครับเขาก็ใส่มาให้ด้วยดังนั้นเนี่ยเรื่องของการรองรับแรงกระแทกก็ถือว่าทำได้ดี
อืม
ข้อเสียเล็กๆที่แลกมาก็คือน้ำหนักที่
ใช่น้ำหนักค่อนข้าง
ถ้าจับแล้วรู้สึกได้เลยว่ามันหนักหลัง เพราะว่ามันมีเจลอยู่นั่นเอง
อืม มาที่ปุ่มเป็นไงฮะ
ชุดปุ่มก็จะเป็นชุดปุ่มกลม
อืม
ซึ่งตามข้อมูลเนี่ยก็คือ FG ก็คือ Firm Ground แต่ว่าถ้าเกิดเราไป
ครับ
search หาข้อมูลจริงๆเนี่ยบางเว็บไซต์จะใช้คำว่า FG/AG ด้วยซ้ำเพราะว่าชุดปุ่มมันค่อนข้างแข็งแรงนะครับ
อ่า
เป็น
อืม
พื้นแบบชิ้นเดียว แล้วก็เป็นปุ่มที่ค่อนข้างสั้นก็คือไม่สูงจนเกินไปดังนั้นเนี่ยเรื่องของการใช้งานในสนามหญ้าจริงและหญ้าเทียมเนี่ยผมว่ามันควบคู่กันได้
กลมด้วยเนาะ
แล้วที่สำคัญนะครับทาง
อืม
ASICS เขาค่อนข้างใส่ใจในเรื่องของความทนทาน
อ้าวนี่
เขามีปักหมุดมาให้ด้วย
อ่า
ทั้งบริเวณปลายเท้าด้านหน้า แล้วก็ข้างเท้าด้านใน ซึ่งมันเป็น 2 จุดที่สัมผัสกับลูกฟุตบอลค่อนข้างบ่อย อีกหนึ่งจุดขายเลยก็คือตัวนี้เนี่ยมาในหน้าเท้าแบบ
อืม
2E
โอ
หรือว่าหน้าเท้ากว้างนั่นเอง
้ มีอีกรุ่นหนึ่งที่ชื่อคล้ายกันมากเลยครับอันนี้เป็นยังไงฮะ
ครับ แต่ว่าต่อท้ายด้วย Light X Fly
โอ้โห
Pro 2 นะครับ
สุดยอด
ก็เหมือนกับเป็นรุ่นที่ยกระดับขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งรุ่นนี้ก็จะราคาก็จะอัพขึ้นมาอีกประมาณพอสมควรเป็น 7,000 กว่าบาท
อืม ครับ อ่า
7,500บาท
อ๋อ
นะครับ ซึ่ง DS Light X Fly เนี่ยก็ character คล้ายๆกัน
อืม
แต่ว่าเปลี่ยนมาเป็นรองเท้าที่เบาขึ้น คล่องตัวมากขึ้น อาจจะยังไม่ถึงขั้นว่าเป็นรองเท้าสาย
ดู
speed เป็นรองเท้าสาย modern classic ที่เบาขึ้นคล่องตัวขึ้น
อืม
ประมาณนั้นดีกว่า
อืม ใช่
ด้วย character หลาย ๆ อย่างจริงๆก็คล้าย ๆ กัน
อืม
หนังแท้ก็มีบริเวณปลายเท้าด้านหน้าเหมือนกัน แต่ว่าบริเวณทั้งสองข้างนะครับข้างเท้าด้านในแล้วก็ข้างเท้าด้านนอกเนี่ยเป็นหนังเทียม
อื
ไม่เหมือนกับตัว DS Light ที่จะมีเรื่องของผ้า mesh เข้ามาผสมผสานด้วย แต่อันเนี้ยไม่มี
สัมผัสนะครับผมว่าหนังตัวนี้รู้สึกนุ่มกว่า
พรีเมียมกว่านิดนึง
เออให้ความนุ่มแล้วก็ดูบางเบากว่า
รู้สึกได้เลย บางกว่าใช่ครับก็ตาม
อืม
character นะครับว่า
อืม
ทาง ASICS เนี่ยต้องการสร้าง DS Light X-Fly เนี่ยให้มันเบาขึ้นตอบสนองนักเตะที่ต้องการแบบว่าเกือบๆจะเป็นสาย speed ไว้แล้วนะครับ
อืม
แล้วก็ชุดพื้นเนี่ยตัวปุ่มก็เล็กกว่า เป็นปุ่มกลมเหมือนกันแต่ว่าไม่กลมซะทีเดียว
อืม
เพราะว่าเขาจะฉลุมุมออกนิดหน่อยนะครับสามมุมในปุ่มกลมผิดกับอันนี้คือเป็นกลมจริงๆ
อ๋อ ใช่อ๋อแล้วก็มีตัวนี้ที่เป็นปุ่มลูกศรใช่ไหมฮะ
สามปุ่มหน้านะครับ ก็จะเรียกว่าไม่กลมซะทีเดียว
อ่า
มีปุ่มลูกศรตรงปลายเท้าเอาไว้จิกพื้นนะครับ
อืม
แล้วก็มีหมุดเหมือนเดิม
อืม
แล้วก็อีกหนึ่งไฮไลท์ก็คือการฉลุเอาพื้นออกตรงกลางเนี่ยออกหมดเลย
อ๋อ
แล้วก็แทนที่ด้วยวัสดุผ้านะครับ มันดูแปลกตามาก อาจจะเรียกว่าไม่เคยเห็นแบรนด์ไหนทำเลยก็ได้ ที่เป็นผ้านะฮะเป็นผ้าจริง
แต่เขาเคลือบไว้เนาะต้องมีเคลือบกันน้ำกันอะไรอยู่แล้ว
ๆใช่แต่เป็นผ้า mesh นะครับ เป็นผ้าตะข่ายที่ค่อนข้างทนทาน
อืม
โดนเศษหินโดนเศษอะไรผมว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับและจริงๆมันก็ไม่ใช่ว่าเป็นผ้าซะทีเดียว
ใช่แล้วก็
ก็มีแกนตรงกลางอีกที
ผมว่าน่าจะเคลือบอะไรไว้ด้วยแหละไม่งั้นไม่แข็งใช่
ใช่ไม่ใช่ว่าเหยียบน้ำแล้วซึมเข้าไปในเท้าไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ แต่แค่ลดวัสดุเรื่องของพลาสติกด้านนอกออกไป
ครับ คือน้ำหนักเบาลงแน่นอนนะครับแล้วก็ตัดเจลด้วยใช่ไหมฮะ
น้ำหนักเบาลงเยอะครับ ไม่มีเจลด้วยใช่ครับ
อ๋อ
แล้วก็เรื่องของเทคโนโลยีเนี่ย ตัวรองเท้านี้มีเทคโนโลยี Moist Tech ด้วย
อืม
ซึ่งทาง ASICS บอกว่าเทคโนโลยีนี้เนี่ยจะเข้ามาช่วยเรื่องของการลดอาการ absorb น้ำตัว upper เนี่ยมันจะไม่น้ำมันจะไม่ซึมเข้าไป
ไม่ซึม
เพราะว่าถ้าเกิดหนังพวกนี้ถ้าเกิดน้ำซึมแล้วเนี่ยน้ำหนักมันจะเพิ่มขึ้น
อืม
ซึ่งมันก็จะผิด
อ่า
character ของรองเท้าแหละ ASICS เองก็บอกว่าลายที่เขาเย็บเนี่ยบริเวณหน้าเท้าเนี่ยเป็นลายที่ออกแบบมาแล้ว
ครับ อืม
ว่าจะช่วยให้หนังเนี่ยไม่ขยายตัวมากเกินไป คือ character ของหนังแท้เนี่ยใส่ไปมันจะยืด
อืม
ถ้าเกิดไม่มีไอ้พวกรอยเย็บพวกเนี้ยมันก็จะย้วย
ครับ อ่า
เราใส่แรกๆกระชับดีเหลือเกิน แต่พอใส่ไปนานๆ ถ้าเกิดไม่มีพวกนี้นะครับ มันก็จะแบบ
ยืดเลย
รู้สึกหลวมแล้วเท้าก็เริ่มไม่กระชับแล้ว
อ่า เดี๋ยวสรุปเลยนะครับ ASICS DS Light ตัวเนี้ยเหมาะกับใครแล้วก็
ครับผม
ASICS นะครับ DS Light X-Fly Pro 2 เนี่ยเหมาะกับใครครับคุณบิ๊ก
ครับผม
อืม
ก็ตัวนี้เนี่ยผมมองว่ามันคือรองเท้าสาย Modern Classic นั่นแหละ ถ้าเกิดจะเทียบกับแบรนด์อื่นๆนะ
อืม อืม
ดังนั้นเนี่ยคนที่เหมาะกับตัว DS Light เนี่ยผมว่าน่าจะเป็นพวกกองกลาง พวกกองหลัง
อ่า
ที่ต้องการความ stable โกก็ใส่ได้ครับ
อ่า
ผมว่ามันเป็นรองเท้าที่เป็นกลางๆแล้วกันนะครับ
อืม
เป็น base ของรองเท้าสตั๊ดทั่วไป ถ้าเกิดเทียบกับแบรนด์อื่นๆนะครับ
แล้วถ้าเป็นรุ่นนี้ครับ DS Light X-Fly Pro 2
ครับผมก็อย่างที่บอกเลยว่าด้วยน้ำหนักตัวที่
เบา
190 ต้นต้น191
อืม
192 อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็เรื่องของรูปทรงที่ค่อนข้างเรียว เรื่องของชุดปุ่มที่ทำให้เล็กกว่า
อืม
มันเหมาะสำหรับนักเตะที่ต้องการความปราดเปรียว
ครับ
รวดเร็วนะครับ เบา น้ำหนักเบานะครับ เป็นหนังแท้อีกต่างหาก
อืม
ผมว่าตอบโจทย์พวกปีก
อืม
พวกริมเส้นทั้งหลาย พวกฟูลแบ็กนะครับ หรือว่ากองหน้าที่ต้องใช้ความเร็วอะไรพวกเนี้ย
ครับ
ผมว่าตอบโจทย์มากครับ
ว้ ราคาเป็นไงบ้างครับคุณดิกสำหรับราคาตัวแรกเลยตัวนี้เท่าไหร่เอ่ย
ครับ DS Light Pro นะครับอยู่ที่
ครับ
5,200 บาท ได้หนังจิงโจ้แท้นะฮะ
5,200 บาท ว้าวคุ้มมาก
แล้วก็ได้ชุดพื้นที่สามารถเล่นได้ทั้งหญ้าจริงและหญ้าเทียมด้วย ครับ DS Lite
DS Light X-Fly Pro 2 ราคาเท่าไหร่ครับ
ครับผม 7,500 บาท ก็ยกระดับขึ้นมาอย่างที่บอกไปนะครับ
7,500 บาท ใช่ ถ้าหากใครสนใจนะครับก็เข้าไปเลือกซื้อเข้าไปลองใส่ได้ที่ Supersports สาขาใกล้บ้านท่านเลยครับสำหรับวันนี้นะครับอาร์ตแล้วก็คุณดิกต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามช่อง YouTube Supersports ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากทาง Supersports สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ